วงคอมโบ
เป็นวงดนตรีที่ใช้บรรเลงร่วมกับการขับร้อง ไม่จำกัดชนิดและจำนวนของเครื่องดนตรี แต่ที่นิยมใช้มีดังนี้ 1. กีตาร์คอร์ด เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง จัดเป็นพวกเครื่องสาย มักจะเล่นด้วยนิ้วมือซ้าย และดีดหรือเกาด้วยนิ้วมือขวา หรือใช้ปิ๊กดีดกีตาร์ เสียงของกีตาร์นั้นเกิดจากการสั่นสะเทือนของสาย ทำให้เกิดกำทอนแก่ตัวกีตาร์และคอกีตาร์
2. กีตาร์เบส เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย ในทางสากลสามารถเรียกได้ทั้งอิเล็กทริกเบส เบสไฟฟ้า อิเล็กทริกเบสกีตาร์ กีตาร์เบสไฟฟ้า หรือเรียกสั้นๆว่าเบส ลักษณะของเบสมีขนาดใหญ่กว่ากีตาร์ มีโครงสร้างของคอที่ใหญ่และยาวกว่า มีย่านความถี่เสียงต่ำ มีหน้าที่โดยหลักๆในการให้จังหวะ คือคุมจังหวะตาม rhythm line pattern และ groove ของดนตรี ในขณะเดียวกันก็สามารถขยายระดับความสามารถการเล่นให้สูงขึ้นตามแนวเพลงและการประยุกต์ใช้ต่างๆ เช่น เทคนิคการ slap หรือการตบเบส รวมไปถึงเทคนิคอื่นที่ใช้ร่วมกันกับการ slap ในดนตรีโฟล์ก แจ๊ส และอีกหลายแนว การ tapping การเดิน improvising การเล่นฮาร์โมนิก การเล่น picking เป็นต้น
กลองชุด เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีกระทบ ประกอบด้วยตัวกลองและฉาบจำนวนหลายใบ และใช้ไม้กลองเพื่อตีควบคุมจังหวะ กลองชุดเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงหนักแน่น สามารถเพิ่มพลังให้กับบทเพลงได้หลากหลายแนว เช่น ร็อก บลูส์ ป๊อป ฟังก์ ดิสโก้ และแจ๊ส เป็นต้น กลองชุดเป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก 4. แกรนด์ทรอมโบน เป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องเป่าทองเหลือง มีคันชักให้สำหรับเปลี่ยนระดับเสียง โดยส่วนมากใช้ในวงโยธวาทิต วงดนตรีลูกทุ่ง รวมทั้งวงซิมโฟนีออเคสตรา และแตรวง ในวงดนตรี ทรอมโบนจะทำหน้าที่ประสานเสียงในกลุ่มแตรด้วยกัน
5. แซกโซโฟน เป็นเครื่องดนตรีในตระกูลเครื่องลมไม้ ใช้ลิ้นเดี่ยวเหมือนของคลาริเนต แม้ว่าตัวเครื่องมักจะทำด้วยโลหะ แต่สุ้มเสียงก็กระเดื่องมาทางเครื่องลมไม้ แซกโซโฟนจึงรับฉายาว่า คลาริเนตทองเหลือง โดยมากจะใช้ในวงโยธวาทิต วงดนตรีลูกทุ่ง จนถึงวงออร์เคสตราและแตรวง 6. ทรัมเป็ต เป็นเครื่องดนตรีสากลในกลุ่มเครื่องลมทองเหลือง ประเภทเสียงสูง เช่นเดียวกับเฟรนช์ฮอร์น กำเนิดเสียงโดยอาศัยลมจากการเป่าของผู้เล่น ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของริมฝีปาก โดยทั่วไปมีปุ่มกดสามอันเรียงอยู่ในระนาบเดียวกัน มีทั้งที่เคลือบผิวด้วยทอง เงิน นิกเกิล และแลกเกอร์ โอกาสที่ใช้ในการบรรเลง ใช้ในการบรรเลงงานทุกประเภท เพื่อสนุกสนาน เฉลิมฉลอง ประกอบลีลาศหรือการเต้นรำ บรรเลงในห้องอาหารหรือสถานรื่นรมย์ต่างๆ บทเพลงที่ใช้บรรเลงในวงดนตรี เพลงทุกประเภท ได้แก่ เพลงลูกทุ่ง เพลงลูกกรุง เพลงสากล และเพลงภาษาต่างๆ
วิดีโอตัวอย่างวงคอมโบ